สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่ร้านนครินทร์ซีฟู้ดนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีปลาสดและกุ้งสด นี่ครับมาภูเก็ตต้องแวะร้านนี้นะครับ
มาแวะร้านนี้นะ
ถามพี่ฟุกได้เลยนะครับอยู่
อ่าหาพี่คนไหนครับ ไปหาสิ
พี่ฟุกครับคนนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าพี่ฟุ๊กพี่ฟุ๊ก
พี่ฟุกเป็นเจ้าของร้านนะครับ มาแวะมาซื้อของได้นะครับ
กุ้งกุ้ง กุ้งเจ็ดสีก็มีนะครับกุ้งเจ็ดสี
อ่า แนะนำได้ทุกอย่างเลย
นี่นะครับ
อ่า
ถ่ายรูปไหมเนาะถ่ายรูปจับไว้ดีๆเอาถ่ายรูปก็ได้
อ่า
อ่าเข้าไปจับเลย
เออพึกพึกพึกจับด้วยเออจับด้วยอ่า
อ่า
พัดไปจับอีกตัวหนึ่ง
นี่นะครับ กุ้งมังกรเจ็ดสีครับ
อ่าอ่า
อ่านี่สดสดแจ่มเลย
อ่าดูนะ
โอเค แวะมาเยี่ยมเยียนได้นะครับ อ่านป้ายร้านครับ อยู่ที่ราไวย์ภูเก็ตนะครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าครับผม
ไม่มีศูนย์นี้เขาเรียกว่าอะไรพุกในศูนย์ตรงเนี้ย
บรรยากาศด้านรอบ
นนลาไวนนเอ่อนน
นนทศักดิ์อ๋อลาวัยนนทศักดิ์
ซอยราไวย์นนท์
ซอยราไวย์นนทศักดิ์นะครับ
ซอยราไวย์นนทศักดิ์นะคะ มาตามกันเลย
มาโนมา
ซอยราไวย์นนทศักดิ์นะครับ มาตามกันเลย
นะ
ที่หาดอะไรหาดอะไร
หาดราไวย์ครับ
อ่าใครอยากกินของสดต้องมาที่นี่แบบนี้นะคะ ยังไงยังไงมีอะไรบ้างดูสิ
มาดูนี่ฝั่งนี้เลย
นี่นะครับจากฝั่งนี้
แต่นี่มี
มีหอยนะครับ
หอยนางรมครับผม แล้วก็หอยสัง นี่ปลา
ปลาเก๋าครับ
ปลาเก๋ากุ้งอ่านี่ล็อบสเตอร์
แต่ว่าโลนึงอะสี่ห้าโลโอเคนะ
มีกั้งด้วย
จะกินอะไรเพิ่มไหมหมึกไม่เอาเออหมึกไม่เอานั่น
มีหมึกไข่ไหม
เอาครับอยากกินแตงกวา
นี่หมึกกล้วย
อ่า
ไปเจอเลย
อันนี้นะครับคือปูม้าทางนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วด้านบนก็จะมีปูดำแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นปูแดงครับ
ปูด ปูแดง
โทรตามให้
พี่เขากำลังจะตักแล้ว
อืม
มันมีมันมีแบบแบบแบบฟิตอ่ะ
เนื้อไหนแน่นกว่าครับ
ครับอันนี้ก็ได้อยู่
ปูแดงหรือว่าปูม้า อุ้ย มีสีดำๆด้วย
เนื้ออันนี้เนื้อแต่หวานกว่าครับ
อ่าใช่
อ่า แล้วนี่อะไรอะครับ
ปูหิน อันนี้มันหลงมา
ลงมา
ลองชิมอย่างละนิดก็ได้
อ่า
เออไม่ไม่
อันนี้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 สองตัว
เอออันนู้นอันนู้นมีสี่ตัวแล้วนะ
อืมกั้งสดมากเลยนะครับ อร่อยจริงๆ นี่นะครับคือสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ มาพร้อมกับน้ำยำนะครับ สดๆเลย
มาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาอีกแล้ว อาหารมาอีกแล้ว
อ่า
อ่า นี่
ปู
ปูนะครับสดๆเลย
เออเอาขอบใจมาก
ปูหลายแบบนะ ปูแดง ปูม้า ปูหิน รวมกันอยู่ในนี้หมดเลย
หอยเชลล์
หอยเชลล์
เอ๊ะเชลมาห้าตัวเนี่ยอ๋อ
อบชีส
อ๋อแบ่งแบ่ง
อบชีสกับอบกระเทียมเนย
อันนี้นะครับล็อบสเตอร์อบชีสนะครับ ชีสเยิ้มเยอะมากเลยนะครับ น่ากินจริงๆ ส่วนอันนี้เป็นหอยหลอดนะครับ
หอยรอบผัดชาลูก
ใช่ครับ และอันนี้
หอยกาบผัดพริกเผา
หอยกาบผัดพริกเผานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์อบชีสนะครับ ชีสยืดเลยนะครับ นี่ ว้าว
รสชาติเป็นไง
อร่อยมากเลยครับ นี่นะครับหมึกโวยวายเผานะครับ อืมจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กินได้เลยครับอร่อย
อันนี้
เก๋ามาแล้ว
เทียม
อันนี้อะไร
กุ้ง lobster
อันนี้อะไร
พริกกระเทียม
เก๋ามาแล้ว
ปลาเก๋า
นี่อะไร
อันนี้อะไรเอ่ยปลาหมึก
ปลาหมึกชุบแป้งทอด
อ๋อปึกหมึกไข่ชุบแป้งทอด
มีสี่ตัวเลยเหรอ
ครับผม อ่า ดูอาหารนะครับ
พี่ให้เขา
เดี๋ยวมีก็เหลือหัวต้มยำเลย
โอ้ทำไม lobster ไม่มีหัว
เพื่อนๆก็คงสงสัยกันนะครับ เพราะล็อบสเตอร์หัวของล็อบสเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาลองชิมว่าหัวล็อบสเตอร์เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมนะ
เมนู
ต้มยำล็อบสเตอร์นะครับ นี่ อืม อร่อยมากครับ ร้อนๆเลยครับ สดด้วย
เราเอาอาหารสดมาให้ร้านนี้ปรุงนะครับ
ร้านนี้ชื่อว่าครัวคุณฟ้านะครับ แล้วตอนนี้พวกเราอิ่มมากแล้วนะครับ ก็เรากินเยอะมากนะครับ เรากินสิบกิโลเลยนะครับ วันนี้
อร่อยมากเลยครับ
เออ
นี่นะครับที่เราซื้อของสดจากตรงนี้เลยนะครับ เยอะมากเลยมีหลายร้านเลยนะครับ
ใช่ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอย่างนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ